人算不如天算 Man proposes, God disposes. ดิถีเป็นธาตุทอง เกิดในฤดูหนาว น้ำเด่น ไม้รอง เจ้าชะตาน้ำมีสาม เพราะฉะนั้นไม่มีปัญหาละ มาดูดวง อขอดูดวงจีนเพิ่มนิดหนึ่ง สองศูนย์ศูนย์หนึ่ง มะเสงเป็นไฟ เสาแห่งโชคชะตา สี่สิบหกถึงห้าสิบห้า มะเมียเป็นไฟ ไฟ เผาเจ้าชะตา ไม่ดี ดูดวงไทย ราศีจักรเปลือกชะตา นวางไส้ชะตา เปลือกชะตาเป็นยังไง สี่หกคู่ธาตุน้ำโดดเด่นก็ตรงกับดวงจีน นะครับ ภพที่อยู่ดึงเอาตัวแปดเก้ามาราหูได้มหาจักรเก้าเกตซ้ำดีมาก ดีมาก เจ็ดก็ได้มหาอุดก็ยิ่งดีเข้าไปใหญ่ แสดงว่าชีวิตความเป็นอยู่ของเปลือกชะตาดี สองศูนย์ทำในสิ่งที่เรียกว่ามฤตยูก็คือคนอื่นคาดไม่ถึง ต่อมาไส้ชะตา เปลี่ยนนะฮะ แต่ความโดดเด่นของ ชีวิตก็ยังคงเหมือนเดิมก็คือมี ราหูเข้ามาเป็นตัวนำ เจ็ด ภพที่อยู่ ไม่เหมือนต้น ไม่เหมือนเปลือกชะตาละ เก้า สังขาร สังขารอะไร เก้านี่ก็คือสิ่งที่เรียกว่าดินน้ำลมไฟเนี่ย คือคาดไม่ถึง พยายามทำ เจ้าของพื้นที่ไปไหน อวิชชาหกได้ประ แล้วตัวเวทนาเจ้าของพื้นที่ก็คือหกก็มาอยู่ที่อวิชชาได้ประ ดวงนี้ไส้ชะตา มิสู้ เปลือกชะตา เหยิน ส่วนปูหรูเทียนส่วน